คลิปนี้จัดขึ้นมาเพื่อความบันเทิงสนุกสนานเท่านั้นไม่แนะนำให้ทำตามนะครับผม ก็กราบสวัสดีผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้มาอยู่กับผมเฮียแม็กคนนี้คนเดิมนะครับผมอยู่ในค่าย Pragmatic Play ของเกม สวีทโบนันซ่า นะ ผมพกทุนมาที่ สี่พัน นะวันนี้ผมเล่นก่อนหน้านั้นแล้วหัวร้อน พกทุนมาที่ สี่พัน นะจะจัดไม้ละ สองพัน ไปครับผมไม้แรก ทำใจวะไม้ สองพัน นะ จะได้ออกไปกี่บาทมาดูกันครับผม อ่ะ สิบฟรีเกมนะ โอ้โหเกลือหนึ่งครับผม เกลือสอง โอ้โหเกินไปปะวะ คูณสี่ซื้อ สองพัน อย่าบอกมึงจะให้ยี่สิบ ขอเน้นๆหนึ่งดอก กล้วยลงมา สวยอะไรอีก โอ้โหคูณสิบครับผม สามร้อยนะ ได้เป็นรางวัลไนท์นะครับผม สามหมุน กล้วยมาไม่ได้ว่ะโอ้โหตัวคูณตั้งเยอะตั้งแยะไม่ได้ กล้วยอะไรอีกไม่ได้ไหมไม่ได้ว่ะ หัวร้อนโอ้โห มาไวไปไวเกิน อะอะไรต่อ คูณยี่สิบกว่าโอ้แต่ คูณเยอะก็จริงแต่แม่ง รายจ่ายน้อย สองพันหกได้ปะวะ สองพันหกไม่ได้ สองพันสี่แล้วกันไป ถ้ามันจะหมดก็ให้มันหมดครับผม สองไม้มาไวไปไวครับผม กล้วยมาก่อน อะไรองุ่น ขอตัวอืมไม่ได้วะขอตัวนี้ไม่ได้ไป สองร้อย อะไรจะต่อปะวะ หกคูณสิบสอง โอ้โหคิดอะไรอยู่ครับ <laughs> หมายถึงคุณเนี่ยคิดอะไรอยู่มาเล่นสวิตเวลานี้ ไหลเทเป็นเทน้ำเทท่าเลยวะ องุ่นสวย กล้วยลง สวยคูณสิบอะไรต่อ คูณสิบแล้วโอ้ยคูณน้อยไปหน่อยวะเอ้ยก็ไม่น้อยนะสิบแปดนะ พันห้านะครับผม พันห้าวะ กล้วย โอ้โหองุ่นไม่ได้ว่ะ คูณยี่สิบหกซะเปล่าสองพัน ผมซื้อสองพันกว่านะ โอ้โหคูณสี่ สี่สิบแปด โอ้โหไม่ได้ว่ะ ร้อนร้อนร้อนอากาศมันร้อนอย่าห้ามพี่ไอ้น้องจัดต่อ ขอคูณร้อยคูณห้าสิบลงหน่อยดิ ลงให้เธอลงให้กูเถอะ เอาเกลือหนึ่ง ไม่เกลือแต่ไม่มีคูณครับผมกล้วยตัวคูณคูณร้อยไม่ลงครับผมไม่ได้คูณว่ะ ไม่ได้ กล้วยลงเหอะ กล้วยลงครับผมอะไรต่อ ไม่ได้ครับตัวคูณยังไม่มีเลยนะไม่เห็นตัวคูณเลยวะรอบเนี้ย เฮ้ยใช่เหรอวะ ไม่ใช่เหรอวะเหลือสามหมุน โอ้โหคูณห้าได้ห้าสิบอะดิ โอ้โหรอบนี้ เพิ่มสปินปะเพิ่มสปินปะ ขออีกอันหนึ่งดิ ไม่ได้วะ สองร้อยกว่าคงไม่ต้องมาไหนกูซื้อสองพันกว่าครับผม อะอะไรต่อกล้วย สวยแตงโมปะไม่แตงโมนะ คูณสิบร้อยสามสิบ หมุนสุดท้าย อะอะไรต่อองุ่นสวยอะไรต่อ ตัวฟ้าขอตัวคูณแพงๆคูณแพงๆคูณคูณ โอ้ย พันกว่า ไม่รอดเหมือนเดิมว่ะได้ซื้อไม้สองพันเหมือนเดิมไปจัดต่อ ไม่หมดไม่เลิกไม่บวกไม่พักนะครับผม คติของเฮียแม็กคนนี้คนเดิมนะครับผม หนึ่งเกลือครับผม สองเกลือเค็มปีอ่าไม่ใช่ว่ะได้อยู่ อะไรต่อองุ่นตัวคูณลง กล้วยตัวคูณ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  ขอตัวคูณเยอะๆตัวคูณมันยิบย่อยนะ คูณสิบสามครับผมแปดร้อยกว่า เมกะเฉยๆนะครับผม อ่ะเกลือหนึ่ง อ่าลูกพีชครับผม คูณไปแปด โอ้โห องุ่น คูณสาม สี่หมุนนะ ลูกพีชอะไรต่อองุ่น สวยขอตัวคูณเพิ่ม ตัวคูณเพิ่มคูณร้อยลงมาเถอะ ลงมาเถอะลงให้กูเถอะโอ้คูณหก สี่ร้อยกว่า โอ้ ไม่รอดว่ะ หมุนสุดท้าย ลูกพีชลงปะ คูณห้าสิบมาแล้วไหลอีกไหลอีกขออีกขออีกขออีกกูขออีกโอ้ โอ้ยสองพันกว่า เชี่ยกลับมาฟื้น เท่าทุนเหมือนเดิม มารอบนี้มึงเจอกูเจอกูเจอกูเล่นกูเยอะใช่ไหมเล่นกูเยอะใช่ไหม สี่พันสี่ป่ะโอ้โหสี่พันสองว่ะจัดดิรออะไรอ่ะ เสียวอยู่เหมือนกัน ไม้สุดท้ายนะครับผมไม่ว่าบวกหรือลบนะผมพอแล้ว เกลือหนึ่งเกลือสองเค็มปี โอ้โหเกลือสาม ตัวแพงแต่ไม่มีคูณว่ะ ลูกพีช ลำทั้งแผง อืม คูณเจ็ดพันสองมาก่อนเมกะครับผม เสียวอยู่ ขออีก แตงโม อะไรต่อได้ปะวะไม่ได้วะคูณสี่ไปก่อน ขอลูกพีช สวย อะไรต่อแตงโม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  แตงโมลูกโตๆใหญ่ๆสองพันเก้าครับผมตอนนี้ อีกสามหมุนขอกำไรเน้นๆหน่อย คูณมาแล้วแต่ ได้เหอะ อะไรต่อไม่ได้วะ คูณสิบเก้านะ อยู่ที่ สามพัน เหมือนเดิมว่ะ ว่าจะพอแต่ไม่ได้พอแม่งไม่ได้กำไรขาดทุนอีก หมุนไปทีนึง อ่ะ สามพันสอง ไอ้กูได้เหอะ มาเถอะมาเถอะมาเถอะ โอ้โหคูณห้าสิบต้อนรับอย่างดีแต่ไม่ได้ครับผมอ้าวเกลือสอง ลูกพีช อะไรต่อโอ้โหคูณสิบแปด สี่ร้อยหกสิบครับผมสี่ร้อยหกสิบอะไรต่อ ไม่ได้วะห้าหมุน โอ้โหสี่หมุน โอ้โหสามหมุน กล้วยโอ้โหน่าจะจบที่กล้วยวะ อะไรต่อแตงโมองุ่น องุ่นตัวม่วง โอ้โหไม่ได้วะ สิบแปดพันกว่า โอ้ พันกว่าลดทอนลงเรื่อยๆ ห่อเหี่ยวจิตใจครับผม สวยเพิ่มหมุนปะ ไม่เพิ่มว่ะ คูณแปด โอ้โห ขึ้นลงขึ้นลงอยู่ที่ สองพัน นี่ว่ะ ว่าจะพักตั้งนานแล้วนะ แล้วทำไมกูไม่พักวะ โอ้โหได้กำไรเล็กๆน้อยๆก็ควรจะพอใจได้แล้วนะ คูณสิบสองโอ้โหแต่ ตัวรายจ่ายมันน้อยอ่ะ อ่ะ ตัวแพงองุ่น โอ้โหองุ่นลูกพ่อ คูณสิบสี่ สี่ร้อยยี่สิบ ไนท์รางวัลไนท์นะครับผม โอ้โหกล้วย องุ่น ตัวม่วงตัวฟ้า หัวใจลูกพีช คูณแปด สามร้อยสี่สิบนะ จ่ายเล็กๆน้อยๆอ่ะกดข้ามกดข้ามอีก กดข้ามอีกอ่ะ ตัวอะไรโอ้โห แต่คูณเยอะนะ จ่ายเท่าไหร่สี่ร้อย โอ้จ่ายยิบยิบย่อยๆว่ะ โอ้โหขอเพิ่มฟรีเกมหน่อย หมุนสุดท้ายอยากเกลือเกลือไปแล้ว พันสี่อ่ะไป โหเล่นมาตั้งนานกำไรหายเกลี้ยง คูณร้อยลงหน่อยดิไม่เห็นคูณร้อยเลยอะเห็นแต่คูณห้าสิบนะ โอ้โหรอบนี้หนักไปอีกครับผม ห้าหมุนเกลือหมดเลย โอ้โหเจ็ดสิบ เฮ้ยสามหมุน สองหมุนได้แค่นี้จริงๆเหรอวะ ได้แค่นี้จริงๆเหรอ เออมันให้แค่นี้ว่ะ เฮ้ย ไปเบ็ดสี่สิบ อ่ะ จะลั่นไหม ลั่นไหมไม่ลั่นวะ ถ้ามันจะหมดก็ให้มันหมดไปดิวะ มาดิ หมายถึงอะฟรีฟรีเกมอะมาดิ เอาไหลเฉย เอาไหลเฉย มาดิครับฟรีเกมมาดิ ฟรีเกมกล้าลงปะล่ะ bet ห้าสิบกล้าลงปะล่ะ กล้วยองุ่น ลูกพีชนะขอองุ่น เฮ้ย ตัวนี้ว่ะได้ตัวแพงเฉย ฟรีเกมจะลงเพราะว่านี่อ่ะ กดเองนักเลงพอครับผมองุ่นตัวม่วง ข้างนอกก็แตกอยู่นะ ปรับเบ็ดอีกแล้วกัน เบ็ดแปดสิบนะ ลูกพีชสวย โอ้โหตัวแพงไม่ลงว่ะ โห ท้อ ลุ้นจนเหนื่อย เอาไป โหสองตัวไม่ได้ว่ะ อ่ะตัวแพงสองร้อยกว่า องุ่นอะไรต่อแตงโมไม่ได้ หยุดก่อน โมโหละโมโหผมโมโหมากอะโคตรโมโหเลย ไป ลง free game หน่อยเหอะกล้าลงไหมล่ะ bet ร้อยเนี่ย กล้าลงไหม ถามกล้าลงไหม ไม่กล้าดิ กล้าเปล่า bet ร้อยกล้าลงเปล่า โอ้ท้อใจมากเลยอะ กล้าลง bet ร้อยเปล่ากล้าลง bet ร้อยเปล่าองุ่น สวยตัวม่วง ตัวแพงสามร้อยครับผม ขอลูกพีชองุ่นองุ่นครับลูกพีช เป็นกล้วยนะลูกพีชลงหน่อยอีกลูกนึง โอ้ ลุ้นเยี่ยวเหนียวว่ะเข้า free game เหอะ ตัวแพงพันสอง โอ้โอ้หยุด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  เอาไหล ตัวอะไรต่อแอปเปิลต่อ อะไรสวย ไหล ไหล โอ้ยสองพันกว่าว่ะสองพันกว่าเฉย ไปสุดท้ายละผมจะไปละ ไปจัดครับผม โอ้โห สองเกลือ สามเกลือ สี่เกลือครับผม ห้าเกลือ โอ้เค็มปีเลยว่ะ เกลือยาวๆ แตงโมนะ คูณสิบห้าร้อยแปดสิบนะครับผม โอ้โห ลูกพีช scatter เข้าเถอะ เอ้ยเข้า free game เพิ่มนะ ได้ free game เพิ่มแล้วว่ะ คูณสิบหกร้อยสี่สิบ ได้เป็นรางวัลเมกะนะครับผมบวกอีกห้าหมุนนะ โอ้โหไม่ได้อะไรต่อเลยวะ บวกมาประมาณแปดสิบแปด โอ้โหตกรายจ่ายไม่มีเลย โอ้โหอีกสองหมุน ที่ให้มาเหมือนมึงเอามาโยนทิ้งอะ ทิ้งกันเลยเหรอวะ อ้าว พอแล้วคุณผู้ชม โหไม่รอดว่ะมันเนี้ย ลองขอขอแล้วกันโยนนะพันหก ว่าจะพอแม่งโหร้อนจริง หนึ่งเกลือ สองเกลือ สามเกลือ โอ้โห บวกฟรีเกมอยู่ครับผม บวกห้าหมุนว่าสี่อันก็ได้ห้าหมุน สามอันก็ได้ห้าหมุน เพื่อ <coughs> เฮ้ยลูกพีช ลูกพีชขาดอีกลูกหนึ่งว่ะ หกร้อยเจ็ดสิบนะ แตงโม ขอตัวคูณ ไม่ได้ ตัวคูณมีแต่ไม่มีตัวจ่ายครับผม โอ้เหมือนกัน โอ้โห ตัวคูณมา สวย แตงโมปะ กล้วยต่อไหม กล้วยต่อให้ผม แต่ตัวคูณมาเหอะ โอ้โห อ่ะ ตัวคูณ ขอตัวคูณอีก ไม่ได้ตัวคูณนะ คูณสอง ร้อยสี่สิบ เฮ้ย สองหมุน หมุนสุดท้าย คูณร้อยแต่ไม่จ่าย อะไรกันวะ อ่ะ ไป เอาไหลเฉย เอาเฉย ไหลเฉยเลย ไหลงงเลย โคตรงง กล้วย เชอรี่ โอ้โห ไม่ได้เลยเลยวะ แตงโม โอ้โห เงินไม่พอ ร้อยหนึ่งอะ อ๋อ หมดดากกันคุณผู้ชม เจอกันคลิปหน้านะครับผม ใครชอบฝากกดไลค์ กด ซับสไครบ์ ไปด้วยนะครับผม สวัสดีครับ